ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับ ซึ่งได้ทานผลิตภัณฑ์ของน้ำนมเหลืองคอลลาตุ้มนั้นก็คือน้องอุ้มนะครับสวัสดีคุณแม่น้องอุ้มนะครับสวัสดีครับนะครับ น้องอุ้มนี้อาการของน้องเป็นยังไงฮะก่อนทาน
ก่อนทานของน้องเขา ไม่ค่อยปกติค่ะ
อืมเป็นเป็นไง
เขาเกี่ยวกับด้านสมอง
อ๋อ
ผ่าสมองมาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อคือพอเกิดออกมาก็ผ่าสมองเลยเหรอ
ใช่ค่ะเพราะน้ำท่วมสมอง
อืม น้ำท่วมน้ำท่วมสมองแล้วก็อ่าเป็นเป็นภูมิแพ้เป็นอะไรไหมฮะ
เป็นค่ะ
เป็นยังไงขึ้นยังไงฮะ
คืออากาศเปลี่ยนหรือเนี่ยก็จะจามจะ
อ๋อ
มีน้ำมูกสมองเขาผิดปกติ
อืม
เขามีฮอร์โมนในสมองน้อยก็มีการกระตุก
ครับ
ชักเกร็งพวกนี้
อืม
ก็ รักษากับทางโรงพยาบาลโดยตลอดแต่ก็ไม่ คุณหมอบอกแล้วว่า น้องเขาผิดปกติแน่นอนห้าสิบห้าสิบห้าสิบ
พอพอเกิดมานี่ก็คือผ่าตัดสมองเลยกี่เดือนครับผ่าตัด
ใช่ค่ะ เขาดูน้องแข็งแรงตอนอายุห้าเดือน
ครับ
ถึงลงมือผ่าฝังท่อระบายน้ำจากสมองเขา
อ๋อ อ๋อครับ
ทีนี้ก็เลย
เพราะ
ก็เลยมีความดันในสมองฮอร์โมนน้อย
ครับ ครับ
ก็เลยมีการกระตุกชักเกร็งมาตลอดตั้งแต่อายุห้าเดือนหมอก็เลยแบบ
อ๋อ
ให้คุณแม่แบบไม่ต้องท้อคือก็ให้มารักษาแหละอาจจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นให้น้องก็แบบ
อืมครับ
เหมือนเหมือนคนปกติแต่ก็
ครับ
ให้ให้พยายามเอาอ่ะ
อืมแต่
หนูก็พยายามแบบ หาหมอตลอดแต่หมอก็บอกแล้วแต่เขาให้กำลังใจอย่างเดียวคือ
ครับ อืมครับ
หมอก็ยังแบบว่าน้องก็ยังแบบห้าสิบห้าสิบ
อืม
ไม่รับรองว่าน้องจะดีขึ้น
แล้ววันหนึ่งนี่ชักกี่ครั้งครับ
วันหนึ่งโอ้โหเกือบนับไม่ถ้วนค่ะ
ครับ
แล้วครั้งแต่ละครั้งของเขาห้าถึงสิบนาที
อืม
ต่อครั้งจนเขาเหนื่อยแล้ว ตาลอยเอ๋อไปเลยประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็พอดีมาเจอ เจ๊หมวยเขาเห็นน้องเป็นอย่างเงี้ยเขา
อืม
กระตุกชักเกร็งอยู่ทั้งทั้งวันทั้งคืนด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยแนะนำว่า น้องเขาน่าจะกินอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เลย
แบบ
ก็เลย ซื้อให้น้องทดลองกินดูก็ไม่ที่แรกก็ไม่เชื่อไม่แน่ใจเลยว่ามันมันจะทำให้น้องแบบดีขึ้นเมื่อก่อนเขาดูดนมเองไม่ได้ค่ะก็
อืม อ๋อ
คุณหมอแนะนำมาให้ช่วยเขาให้ช่วยน้องยังไงก็ทำตามอย่างที่คุณคุณหมอบอกก็ได้มั่งไม่ได้มั่งเขา ก็ พอมาพักหลังที่กินเทนนิตุ้มนี่เขาก็ รู้สึกว่าเขาจะพัฒนาตัวเขาเองได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยดูดเองได้เยอะ
ดีใจไหมครับ
ดีใจมากค่ะแบบไปทุกหนทุกแห่งก็แล้วอะไรก็แล้วแบบน้องไม่ดีขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ พอมาเจอตัวนี้เขาแบบ โล่งเลยค่ะแบบ
ครับก็อยากขอบคุณอะไรเจ๊หมวยไหม
อยากขอบคุณเขามาก
ครับผม
แล้วว่าตัวเนี้ยคือเซลล์ซ่อมเซลล์แล้วก็นึกนึกนึกสนใจก็คือว่าตอนที่สมัยเรียนอ่ะเราเคยเรียนมาว่าโรคเบาหวานเนี่ยเกิดจากว่าตับอ่อนเราทำงานผิดปกติ
อ๋อ ครับ อืม
มันเลยไม่สามารถสร้างอินซูลิน
แล้วคุณกรณ์นี่ทานตัวไหนครับมี
ตัวแคปซูลครับ
เพราะว่ามีแคปซูลมีแบบเม็ดมีแบบผงอ๋อเป็นทานไปกี่วันครับ
เป็นแคปซูล ก็ทานเนี่ยเราไม่รู้หรอกเพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้เวลาหน่อยแต่ที่มันเอิดไปรู้บังเอิญที่หัวเข่ามากกว่า
อืม อ๋อที่หัวเข่า
ที่หัวเข่าที่เราเคยปวดที่เราเคยนั่งแล้วมีอาการแล้วก็
พอทานไปแล้ว
รู้สึกเอ๊ะเพื่อนบอกว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องการการสดชื่นเวลาเราทานแล้ว ทานแรกและอาทิตย์แรกเนี่ย
ครับ
สิ่งที่ได้คือว่าเราไม่เพลียแล้วมันเกิดแล้วก็ปัสสาวะ
อืม ครับ
น้อยลงจากที่เคยตื่นปัสสาวะทิ้งสี่ห้าครั้ง
อืม
ก็เหลือครั้งสองครั้ง
ครับ
ก็ก็ลองทานไปเรื่อยๆจนประมาณเดือนหนึ่งฮะ
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งถึงไปตรวจ
ตรวจเบาหวาน
อยากรู้
อยากรู้เป็นไง
แต่จริงหมอนัดสามเดือน
ครับ
แต่อยากรู้เดือนหนึ่งไปแล้วไปก่อนว่าเอ้ายังไม่ได้เวลาเลยอยากตรวจ
อยากตรวจตรวจแล้วเป็นไงครับ
ก็ ก็โอเคตอนนี้เหลือร้อยสิบห้า
เดี๋ยวร้อยสิบห้า
จากร้อยสี่สิบเจ็ด
อ๋อ
เริ่มแรกก็เป็นหัวใจอ่อนค่ะ
หัวใจอ่อน
หัวใจอ่อนแล้วก็มาเบาหวานค่ะ
หัวใจอ่อนเบาหวาน
แล้ว ค่ะความดันสูงโรคไตค่ะ
เป็นมานานเท่าไหร่ครับ
เป็นมาประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้ว
ค่ะ
ก็ไปหาหมอ
ไปทุกเดือนค่ะเดือนละพันกว่าบาท
ไปทุกเดือน
ไปหาหมอก็ระงับแค่ชั่วคราวค่ะ
อ๋อ
พอหมดน้ำยาก็เป็นอีกก็ต้องไปทุกเดือนนะคะ
อ๋อคือพอยาเราต้องไปรับหมอรับยากับคุณหมอทุกเดือน
ค่ะต้องต้องค่ะค่ะทุกเดือนค่ะ
พอยาหมดก็ต้องเป็นอีกก็ต้องไปอยู่อย่างนี้ตลอด
ก็ก็ต้องไปค่ะหมอจะนัดค่ะเดือน
กี่ปีแล้วครับที่
ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะหาหมอ
ที่ที่ทำไปหาหมออย่างเงี้ย
ค่ะค่ะสิบกว่าปีค่ะไปคลินิกนะคะไม่ได้ไปโรงพยาบาลใจมันจะสั่น
ครับเอาไปกิน
ใจจะสั่นจะเหนื่อยเพลียไม่มีเรื่องมีเรื่องบางคนไม่หมดอะไรตายอยากเนี่ยพอมาทานคอเลสเตอรอลเขาเออมวยรู้สึกดีเยอะเลยเนี่ยดีเยอะๆเลยดีมากๆเลยเนี่ยกล้าการันตีได้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย
อ๋อ อืม ครับแล้วคุณยายทานตัวไหนครับ
ก็แคปซูลค่ะ
เอาเป็นแคปซูล
ค่ะ
นะครับทานมากี่เดือนแล้วฮะ
ค่ะ ก็กระปุกใหญ่หกกระปุกเล็กหกอะค่ะ
แล้วก่อนทานคอลลาตุ้มนี้เมื่อก่อนเบาหวานขึ้นเท่าไหร่ครับ
สามร้อยค่ะ
สามร้อย
ค่ะ
โอ้โหไปไปตรวจมาทุกเดือน
ค่ะ ทุกเดือนต้องตรวจค่ะ หมอนัดต้องตรวจ
อ๋อ ขึ้นสามร้อย
สามร้อย
หลังจากที่ได้ทานคอลลาตุ้มไปแล้ว
ไม่ขึ้นเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ปกติร้อยสิบร้อยยี่
อ๋อร้อยสิบร้อยยี่ก็ถือว่าปกติ
จ้าจ้า ปกติหมอบอกปกติค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้คือทั้งหมดแล้วสามกระปุกที่ทานไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปหาหมออีกแล้ว
ไม่ต้องเลยทิ้งหมอเลย
ทิ้งหมอเลย
<laughs> ตอนนี้ทิ้งหมอเลยค่ะไม่ไปเลย
คือคือได้แค่คอลลาตุ้ม
ค่ะ ทานคอเลสเตอรอลอย่างเดียวค่ะ ตอนนี้
อย่างเดียวเลย
ค่ะหมอไม่ไปเลย ทิ้งหมอไปละ
อื มนะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ครับ
มือชาจากที่เคยมือชาค่ะ
ครับ
ทำงานไปเดี๋ยวนี้มันก็ดีขึ้นมันคล่องตัวขึ้นอ่ะมันไม่ชาแล้ว
อืม อ๋อมันไม่ชาแล้วนะเพราะว่าคือหลังจากที่ทานไปอาทิตย์หนึ่งคือบอกว่าจากที่มันชาๆมันเจ็บๆปวดๆนี่มัน
ค่ะ มันมันก็ดีขึ้นนะคะ
มันดีขึ้นเลยนะครับทานวันละกี่เม็ดครับ
ค่ะ สองเม็ดค่ะ
สองเม็ด
ค่ะ
ก็เดือนเดือนกว่าๆเองเนาะก็เห็นผลเลยก่อนหน้านี้ได้ไปหาหมออะไรที่ไหนไหมครับ
ค่ะ ไปไปก็ไปซื้อยามาทานนะคะ
อืมไปซื้อยามา
ค่ะ
ก็ได้แค่ระงับอาการปวด
ใช่ค่ะ
แต่ก็ยัง
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นนะครับแต่พอเราได้ทานคอลลาตุ้มแล้ว
ค่ะ มันก็ดีขึ้นนะคะ
ดีขึ้นตำน้ำพริกนี่คล่องเลย
ค่ะ คล่องตัวค่ะทำงานก็คล่องแคล่ว
ควงควงสากได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
<laughs> ได้เลยใช่ไหมฮะ
ควงแฟนก็ได้
อืม
เส้นเลือดอุดตันสี่เส้น
เส้นเลือดอุดตันสี่เส้น
ผ่าตัดมาแล้วประมาณ ห้าห้าปีหรือหกปีตั้งแต่ปีสี่เจ็ด
เคยน้ำท่วมปอดด้วยนะครับ
เคยน้ำท่วมปอดด้วย
แล้วเห็นบอกว่าไม่เชื่อฟังหมอนี่คือไม่เชื่อฟังยังไง
ก็ อย่างหมอห้าม ดูดบุหรี่ห้าม
ห้ามทานเหล้าห้ามดื่มเหล้า
ทานกาแฟอะไรแล้วก็ยังนอกเหนือมั่งนอกเหนือ
อ๋อนอกเหนืออยู่นะครับแล้วก็ทำให้คุณลุงนี้ ทรุดเลย
สุด
ทรุดมันอาการมากขนาดไหนครับ
สุดเยอะ ก็แบบว่า ไปไหนไม่ได้นั่ง
คือประเภทว่าคงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแน่นอนเลยไปไหนไม่ได้
นั่งนั่งหมุนแรงนั่งหมุนแรงอ่ะลุกทำอะไรหน่อยก็เหนื่อยไง
อ๋อแล้วหลังจากนั้นล่ะมารู้จักคอลลาตุ้มได้ยังไง
หมวยเขาเอายามาให้เลยแล้วก็กินไปสองแคปซูล
ครับ
เออตกกลางคืน มันก็ฉี่ดีนะ
อ๋อ
พอตกกลางคืนมันก็ฉี่ดี ตอนที่ยังไม่ได้ทานยานี่นะ เวลาจะฉี่นี่ พูดง่ายๆจะไม่พ้นกางเกง
อืมไม่พ้นกางเกงไม่พุ่งเลย
ไม่พุ่ง
ก็คือทานไปแค่กี่เม็ดครับ
สองเม็ดเราว่าสองเม็ดเอ๊ะเราว่ามันเปลี่ยนแปลงนะเราว่าร่างกายเรามันเปลี่ยนแปลงแบบ ปกติ เวลาเราจะฉี่เนี่ยมันปวดท้องฉี่ปุ๊บ เราไปฉี่เนี่ยมันจะออกสุดก็สบายนะ อันนี้ก็
ออกกระปิดกระปอยไม่พ้นกางเกง
มัน เบ่ง เบ่งแล้วมันก็มันไม่ไม่สุดอะ
อืมเบ่งแล้วมันไม่สุด
ไม่สุด
อืม
แล้วก็พอดี ช่วงหลังไปหาหมอหมอบอกว่าคุณกำลังจะอ่าต่อมลูกหมากโตนะพอฉี่ไม่เคยออกนี่ไม่เคยน้ำเยอะมันก็
อืม
ขาเนี่ยบวม
ครับ
บวม
บวมขาบวมด้วย
ขาบวม
เดินไปไหนก็ลำบาก
โอ้ยทำไรหน่อยก็เหนื่อย
แต่ตอนนี้ก็ถือว่า
นี่ก็
แทบแทบเป็นปกติแล้ว
นี่ก็พูดง่ายว่าจะว่าสู้ทั้งวัน ได้ว่างั้น งาน
อืม
ปกตินี่หกโมงถ้าหกโมงเช้าก็นู่นน่ะเข้าบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง
อืมนะครับ
บ้านอยู่ใกล้ๆก็ช่างแล้ว
อ๋อก็
เราก็
ก็ยังรับจ้างอยู่
รับจ้างอยู่
อ๋อ
ถ้าไม่ได้หมวยแนะนำก็ สงสัยทำงานไม่ได้เหมือนกัน
ครับก็คือต้อง
แนะนำคอลลาตุ้มให้กินนี่แหละ
ครับยังแค่สิบกว่าเม็ดเอง
แค่สิบกว่าเม็ดเอง
เหมือนปาฏิหาริย์ นะครับ